เรื่องนี้เนี่ยทางกองอำนวยการน้ำแห่งชาติกอนชนะคะเขาได้ออกประกาศเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ภาคใต้ฉบับที่1ค่ะหลังจากกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยมีการคาดการณ์เอาไว้ว่าหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างว่ามีแนวโน้มกำลังเนี่ยจะแรงขึ้น
อา
ทำให้ช่วงวันที่ 6-8 มกราคมภาคใต้เดี๋ยวจะมีฝนเพิ่มขึ้นด้วยนะคะแล้วก็มีฝนตกหนักในบางแห่งเบื้องต้นเนี่ยเขาวิเคราะห์แบบนี้สถานการณ์น้ำ ฝนคาดการณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะบอกว่าในพื้นที่ ภาคใต้เนี่ยนะคะใน
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้วันแต่วันที่6ถึง11 มกราคมเขาจะเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงน้ำหลากแล้วก็เสี่ยงน้ำท่วมขังในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสสำหรับกอนช.ก็ยังมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะคอยที่จะติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีฝนตกสะสมมากกว่า 90 มิลลิเมตรในช่วง 24 ชั่วโมงค่ะแล้วก็พื้นที่จุดเสี่ยงที่เคยเกิดน้ำท่วมอยู่เป็นประจำด้วย ปรับการบริหารจัดการน้ำในแหล่งเก็บกักน้ำขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็ก น้ำในลำน้ำเขื่อนระบายน้ำแล้วก็ประตูระบายน้ำให้สอดคล้องกันตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำแล้วก็ อิทธิพลของการขึ้นการลงของน้ำทะเลด้วยโดยการเร่งระบายและพร่องน้ำเนี่ยนะคะรองรับสถานการณ์ฝนที่คาดว่าจะตกหนักในพื้นที่ภาคใต้พร้อมซ่อมแซมแนวคันบริเวณริมแม่น้ำแล้วก็เร่งกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำนะคะเรื่องนี้กองอำนวยการน้ำแห่งชาติกอนช.เขาดูแลอยู่นะคะ